กำลังมองหาที่ดินสำหรับสร้างบ้านราคาเบาๆต้องดูแปลงนี้เลยค่ะที่ดินโฉนด 50 ตารางวาใกล้จุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ M6 5 นาทีอยู่ในตัวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมามีไฟฟ้ามีประปาพร้อมราคาเพียง 300,000 บาทเท่านั้นค่ะที่ตั้งของที่ดินนะคะก็จะอยู่ถนนเข้าเมืองสีคิ้วตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาค่ะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตท.แยกบ้านหันนะคะเข้าซอยมาเพียงแค่300 เมตรเท่านั้นเองก็จะถึงที่ตั้งโครงการแล้วค่ะมีไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะตรงนี้สามารถต่อเข้ามาได้เลยค่ะแล้วราคาเนี่ยก็คือจับต้องได้เลยนะคะแค่ 300,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับเนื้อที่50 ตารางวาแล้วก็มีแปลง2ไร่ด้วยนะคะอยู่ติดกันค่ะขายไร่ละ 1.65 ล้านบาทนะคะแปลง2ไร่เนี่ยจะติดทางสาธารณะทางด้านหน้านะคะกว้าง35 เมตรแล้วก็มีทางสาธารณะทางด้านข้างด้วยค่ะตามผังแปลงที่เห็นเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลง 50 ตารางวานะคะเนี่ยค่ะจะมีหน้ากว้างติดทางสาธารณะตรงนี้นะคะทางสาธารณะก็จะกว้าง 6 เมตรค่ะเดี๋ยวจะใส่เป็นหินคลุกให้นะแล้วตรงนี้ค่ะจะมีหน้ากว้าง 16 เมตรนะคะและมีความลึก 12.5 เมตรนะคะสำหรับแปลง 50 ตารางวาราคาก็เบาๆค่ะเพียงแค่ 300,000 บาทเท่านั้นเองแล้วตรงนี้มีไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะคือต่อเข้ามาได้เลยค่ะตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยแล้วนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนบ้านก็ซื้อไปแล้วก็สร้างบ้านอยู่แล้วนะคะเนื้อที่เท่าๆกันเลยค่ะ50 ตารางวานะคะอันนี้จะเป็นเสาหลักเขตของแต่ละแปลงนะคะก็คือจะมีให้ครบทุกด้านนะคะจากตรงนี้ใกล้ถนนหลักมากๆเลยนะคะออกไปก็แค่300 เมตรเนี่ยก็จะไปถึงปั๊มปตท.แล้วนะคะถ้าหากว่าจะเดินไปตลาดสดเนี่ยนะคะง่ายมากเลยค่ะแค่800 เมตรเท่านั้นเองนะคะแล้วถ้าหากมีจักรยานมีมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็สบายเลยค่ะเพราะว่าตรงนี้อยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอนะคะใกล้ศูนย์ราชการใกล้สถานีตำรวจนะคะเพียงแค่ 1.2 กิโลเมตรนะคะแล้วก็อยู่ใกล้โรงพยาบาลนะคะแค่ 3.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ